เป็นตาไปได้งานแข่งงานเคิงนำเพิ่นอยู่บ่ ฮะ สุดหล่อก่อกวน คู่แต่อันยามคนมาหยอกนะว่าจั่งนี้ ฮะ อย่างน้อยก็คู่ใส่โทรศัพท์พอได้ตั๋วคนอยู่ดอกวะ เอ้า เนาะ เอ้า เออ ตี ตี นั่นแล้ว ตี เอ้ย ตี สวย ตี นี่วิธีให้มันโผนคู่นะครับ นะ เอ้า ตี ตี โอ้ย ตีแต่นำคนนี่ล่ะครับ ออกบ้านบ่เฮ็ดหยัง ยืนหากิน ย่างเลาะหากินอยู่ บ่ขันบ่แข็งเลยนี่ โอ้ย จั่งใดดอก เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ชี้ ชี้ <laughs> แก้ว